ของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ผ่านอินสตาแกรมแล้วก็ระบายความรู้สึกของตัวเอง พร้อมกับร่ำไห้นะคะ โดยได้เปิดเผยนะคะ ผ่านมาแล้วว่ามีปัญหามากมาย พร้อมทั้งมีโรคเนี่ยที่รุมเร้า สิ่งต่างๆที่เจอขึ้นเนี่ยรู้สึกท้อและเหนื่อยใจมาก เรื่องบางอย่างไม่สามารถพูดกับใครได้
อืม
แต่ก็ทำไม่ได้ อยากจะมีความสุข อยากจะสนุกสนานกับเพื่อนๆนะคะ โดยบอกว่าอยากอัดคลิปนี้ไว้ดูเมื่อวันหนึ่งผ่านเรื่องร้ายๆไป ก็จะได้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเคยผ่านมาแล้วก็มีกำลังใจสู้ต่อไป
ค่ะ
แล้วในเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่า ตอนนี้นะคะอยู่ที่ย่างกุ้ง เพิ่งจะเสร็จงานเปิดตัวของสถาบันความงามแห่งหนึ่งในย่างกุ้งนะคะ วันนี้มาที่นี่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะว่ามีเรื่องรุมเร้าเยอะมาก เหนื่อยใจเอามากๆหลาย ๆ เรื่อง น้ำเสียงเนี่ยเริ่มสั่นคลอน้ำตาเริ่มไหล มันเพิ่งป่วยแล้วก็รวมถึงปัญหาหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทุกคนเจอในโลกนี้ อะไรอย่างนี้เรื่องส่วนตัวเรื่องงานงานไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะความรู้สึกของทาทาเวลาได้ทำงานจะรู้สึกดีมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
ทาทารู้สึกว่ายังไงก็ไม่มีวันทรยศเรา แต่วันนี้รุมเร้ามากจริง ๆ หลาย ๆ เรื่องตอนนี้เพ้อแล้วก็พอนะคะ นั่งอยู่ที่ห้องตัวเองอยากจะมาถ่าย วันหนึ่งอยากจะกลับมาดูย้อนหลังนะคะ และเตือนสติตัวเองบ้างนะคะ วันที่เราท้อมากมันต้องผ่านอะไรไปมากมาย พร้อมกับปล่อยโฮออกมาอย่างหนักนี่นะคะ ช่วงนี้มันเยอะมากอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่น แล้วก็นะคะบอกว่ารายการนี้เป็นอะไรที่เป็นชีวิตของทาทาจริงๆ ชีวิตทาทาเนี่ยคุณไม่เคยเห็นมีมุมอยากร้องไห้ ทาท้อทาเหนื่อยนะคะ เคยอยากถ่ายวันนี้ไว้เพราะอยากวันหนึ่งเนี่ยกลับมาดูจะได้รู้ว่าเราเคยผ่านเรื่องร้ายๆแบบนี้มาแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้สึกที่ทาทายังของเราเนี่ยได้นะคะ ระบายความรู้สึกอัดเอาไว้นะคะในคลิปนะคะแล้วก็โพสต์ลงนะคะใน
อืม
IG
ค่ะ
บอกให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นนะส่วนมากเราเห็นทาทาเนี่ยในมุมเนี่ยเราเห็นเธอเป็นคนที่
ใช
สนุกสนานร่าเริง
่
entertain กับคนอื่นทุกอย่าง
ค่ะ
แต่มาวันนี้ใครจะรู้ว่ามุมหนึ่งของทาทายัง มันคือมุมที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะพูดอะไรออกมา
อืม
แต่พูดไม่ได้หมด
ใช่
นะ
ค่ะ
น่าสงสารมากนะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปละกัน ส่วนเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่รู้กันดีทาทาก็เป็นโรคที่เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวบวมคือไทรอยด์นั่นแหละ
ใช่ พอเป็นโรคนี้ปุ๊บโรคนั้นก็มาแทร่กอืม
ใช ใช่หลายคนก็เลยมองว่าเธอสร้างกระแสหรือเปล่า เธออะไรอย่างนี้อยากให้กลับมาดังหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเธอหายไปจากวงการ ขอร้องเธอค่ะหยุดสร้างให้เธอเถอะนะจริงๆแล้วคนอย่างทาทายังเนี่ยไม่ต้องสร้างกระแสหรอก
อืม
เธอออกมางานดีๆเธอก็ดังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยากให้กำลังใจเธอแล้วก็ให้สู้ต่อไปละกันเนาะอย่างน้อยก็ยังมีพวกเรานะที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะสำหรับทาทายังค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวของทาทาละกันเนาะอ่ะมาต่ออีกหนึ่งข่าว
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวกับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองค่ะเป็นข่าวของสาวใบเตยเขาก็ใช้พาดว่า
ค่ะ ค่ะ
ซัมเมอร์เดือดศึกบิกินี่ใบเตยเรียกว่านุ่งบิกินี่เนี่ยท้าชนรุ่นพี่เลยเออเรียกว่าตอนนี้นะคะนักร้องสาวฝั่งลาดพร้าวเนี่ยค่าย
ค่ะ นะ
RS นะคะก็เรียกว่านี่
สลัดผ้ากันเป็นแถว
ใช่สลัดผ้าแข่งกันเซ็กซี่สุดฤทธิ์ ดูแต่ละภาพ
อ่ะให้ดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากสาวคนแรกก่อนกิฟซี่วนิดาของเราที่มี photobook เป็นของตัวเอง ครั้งแรกแล้วต้องบอกเลยว่าใครได้ดู photobook อันนี้แล้ว จะ ร้องได้คำเดียวว่า แล้วก็ซีดแต่หลายคนที่ดูแล้วมันก็บอกว่ามันจะเป็นเรท
อืม
R มากไปไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสาวคนแรกที่เปิดในปีนี้ของ RS นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมาอีกหนึ่งคู่ก็สำหรับน้องโฟและน้องมดเขาเรียกว่า
เรียกว่า
size mini แต่ก็อื้อหือ
ใช่ค่ะ ดูแล้วก็ได้เหมือนกันนะ
นะคะปิดท้ายด้วยใบเตยอาสยามค่ะคุณผู้ชมคะสาวคนนี้ต้องบอกว่าเธอเป็นลูกทุ่งสาวคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็คนแรกของวงการลูกทุ่งนะ ที่กล้าจะปฏิวัติตัวเองนะคะ มาอยู่ชั้นหน้าของเมืองไทยแล้วติด1 ใน 10ของเมืองไทยด้วย
ใช่แล้วก็เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวแห่งค่ายอาสยามของเราเนี่ยที่เรียกว่าเป็นคนแรกเลยที่ดูแล้วเซ็กซี่
ค่ะ อืม
ด้านในนะคะเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงเดือนเมษาเลยที่ได้ชื่อว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของปีแต่ฝั่งลาดพร้าวค่ะก็ได้ร้อนวูบวาบขึ้นแล้วตอนนี้เพราะว่านักร้องสาวของ RS แต่ละคนเนี่ยทยอยกันวัดเรตติ้งเรียกว่าร้อนองศาทำให้ระอุเลยชนิดที่ไม่มีใครยอมใครภายใต้ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วค่ะเริ่มต้นคนแรกจากนักร้องสาวลูกทุ่งใบเตยสุธีวันทวีสินเจ้าของเพลงดังเช็คเรตติ้งที่นอกจากเช็คเรตติ้งแล้วนุ่งสั้นแล้วนะคะเขาก็เรียกว่าชื่อเสียงของสาวใบเตยเนี่ยเริ่มติดลมบนจึงไม่น่าแปลกใจว่ามีนิตยสารแฟชั่นหัวใหญ่เนี่ยอย่างวอลลุ่มเนี่ยเทียบให้ใบเตยเนี่ยได้ประเดิมเผยหุ่นสุดเป๊ะในไซส์มินิด้วยก็เรียกว่าทั้งอกทั้งเอวนี่มาเต็มเลย
อืม อ่าฮะต่อมา
<laughs> ค่ะ ถัดไปเพียงแค่อาทิตย์เดียวคู่ดูโอแบลตัวแม่ฆ่าไม่ตายของวงการค่ะสองสาวโฟมดเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้แฟนเพลงวัยละอ่อนต้องผิดหวังเพราะถึงเวลาอันเหมาะเจาะของพวกเธอบ้างแล้วหลังเข้าวงการเพลงมากว่า10
เออ
ปีค่ะแล้วก็หลังจากผิดวินัยจราจรเมาแล้วขับสาวร้อนแห่งวงเกอรี่เบอรี่สาวกิฟซ่าปิยาพงกุลภาค่ะก็ถูกพักงานยาวแต่ล่าสุดเนี่ยกลับคืนวงการมาผงาดอีกครั้งค่ะก็ทำหลายๆคนเนี่ยต้องตะลึงเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะลุยเดี่ยวในการกลับมาทำงานเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
สาวใจกล้ากิฟซ่าเนี่ยก็ยังสลัดผ้าถ่ายบิกินี่ให้กับนิตยสารพลอยแกมเพชรด้วยค่ะแล้วก็ที่สูสีมาด้วยกันกับเพื่อนร่วมวงอย่างสาวกิฟซี่เนี่ยก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมี photobook ออกมาแล้วอย่างที่พี่เปิ้ลบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ที่เขาเนี่ย create แล้วก็ทำมาด้วยตัวเองแล้วก็เป็น photobook เล่มแรกของสาวกิฟซี่ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นเล่มจะบอกว่าเป็นเล่มสุดท้ายด้วยดีกว่านะเพราะว่ากิซี่ว่าคงไม่มีโอกาสจะได้ทำแบบนี้แล้ว
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็น ปฐมฤกษ์ดีกว่านะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นฤกษ์ดีที่จะขอบคุณสำหรับแฟนๆของกิฟซี่เขานะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าอากาศมันเริ่มร้อนหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
สาวๆของฝั่ง RS เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะสลัดผ้ากันเป็นแถว แต่ต้องบอกเลยว่านะคะ
ค่ะ
สลัดผ้าครั้งนี้คุ้มมากๆค่ะ
ใช
คุณน้องค่ะเพราะว่าเรตติ้งดีเกินคาดใครจะรู้คะว่าวันหนึ่ง
่ ค่ะ
size mini โฟร์โมดเนี่ยนะคะโฟร์โมด <laughs> น่าจะสลัดผ้ามานะคะ
โพมด
ได้สดใสน่ารักถึงแม้จะมีกระจุ๋มกระจิ๋มแต่ดูแล้วรวมๆก็โอเคหนุ่มๆก็
ค่ะ ใช่
ชื่นตาชื่นใจ
ดูแล้วก็มันบางคนเนี่ยเซ็กซี่ไปเลยแต่ว่าคู่ดูโอแอปเบลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเซ็กซี่แบบเอาใจไว้ละอ่อนดูแล้วมันแบ่บเซ็กซี่แบบน่ารักน่ารัก
เออ ค่ะ ใช น่ารักน่ารักนะอะไรประมาณแบบนี้ริมสระว่ายน้ำนะคะ
ใช่ ค่ะ
กระเถิบขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเป็นกิฟซี่วันนี้
อืม
วันนี้ดาของเรา
ใช่ค่ะ
สาวคนนี้ก็อย่างที่บอกไปอ่ะไม่ว่างานไหนๆเนี่ยหลายคนก็จ้องอยู่ว่าวันนี้เธอจะใส่ชุดอะไร วันนี้เธอจะเปิดอะไรให้เราดูแต่ต้องบอกว่าสาวคนนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะในเรื่องของการออกงาน
อืม ค่ะ
วันนี้ก็มี photobook ออกมา ใครยังไม่มีไปหาซื้อกันได้นะคะ200กว่าบาท คุณดูทั้งเล่มแล้วคุณอิ่มมาก เพราะว่าหนึ่งเล่มของเธอเนี่ยความยาวเนี่ยเท่ากับนี้เลยคุณผู้ชมค่ะความหนาและความยาวนะ
ค่ะ
ความกว้างเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยเกือบ 20รูป
อืม
ไปหาดูกันได้ดิฉันดูแล้วนะยังอือหือเลยนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยเพื่อนร่วมวงอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับกิฟ
ค่ะ สาวกิฟซ่าใช่แล้ว
ซ่า สาวคนนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่โดนเรื่องของข้อหาเมาและขับหยุดพักงานไปยาวไปบำเพ็ญกุศลนะคะ
ค่ะ
<laughs> บำเพ็ญประโยชน์นะคะ งานนี้ก็กลับมาเขาเรียกว่าขอใช้คำพูดของซุปเปอร์บันเทิงหน่อยนะแหวกแหกนมนะคะกับบิกินี่นะคะ
ค่ะ อืม
ตัวจิ๋ว
ใช
ที่ดูแล้วโอ้โหเซ็กซี่ไม่เบานะคะท้าชนกับเพื่อนร่วมวง
่ ค่ะ
ปิดท้ายกับอีกหนึ่งสาวนะคะ กับเซ็กซี่นะคะเขาเรียกว่าลูกทุ่งเซ็กซี่
อืมสาวใบเตย
ใบเตยอาสยาม สาวคนนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าตั้งแต่นะเธอเปิดตัวว่าเธอเนี่ยคบหาดูใจกับคนโน้นคนนี้ มีข่าวให้เราได้อัปเดตตลอดเวลารวมถึงเรื่องของการใส่ชุดใส่เสื้อผ้า ออกงานในแต่ละครั้งค่ะน้องเบลค่ะฉายาที่ได้มาสั้นเสมอหู
ค่ะ
วันนี้เธอยังรักษาคอนเซปต์ของชื่อนี้ไว้อยู่
ใช่ก็ยังคงรักษาความสั้นอยู่ตลอดไม่ว่าจะออกงานไหนเอาเหอะสั้นข้างยาวข้างแต่เขาบอกว่าเป็นชุดที่เกรงใจเฮียแล้วด้วยนะพี่เปิ้ล
และ <laughs> เฮียอนุมัติแล้วอะไรประมาณแบบนี้ก็ถือเป็นการปฏิวัตินะของวงการลูกทุ่งไทยบ้านเรา
<laughs> ค่ะ
รอดูต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าฝั่งลาดพร้าวจะมีสาวคนไหนเนี่ยสลัดผ้าให้เราดูในช่วงซัมเมอร์อีกก็แล้วกันนะอ่ะวันนี้นะคะ รายการคุ้ยข่าวบันเทิงก็หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆ ตรงหน้าดิฉันนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B1 ค่ะ เรื่องภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าเขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ กระแสเนี่ยมาแรงมากๆนะคะ เพราะว่าเหล่าพริตตี้แล้วก็ดาราเนี่ยเขาใช้กันมากเลยค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
นะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ
เบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนค่ะเพิ่มผิวพรรณเนี่ยให้ขาวเนี่ยสดใสดูดีมีออร่าค่ะหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้นะคะ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกับเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ